ลายลวดลายหลากหลายชีวิตซ่อนกายในเงาเงาแห่งพงพี ผูกพันและสามัคคี รวมกันสร้างความดีงาม
นครป่าหลากลายหลายชีวิต ตอนที่หนึ่ง ขัตติยะ เสือแห่งความเพียร
เอ๊ะฟ้าใสหายไปไหนของเขาเนี่ย
อืมโอ้ ที่นี่สนุกจังเลย รูปพี่เสือก็เยอะเต็มไปหมด อุ๊ย พี่เสือปีนต้นไม้ น่ารักอะ ฮะ ผีเสื้อบินออกมาจากรูปวาด และแล้วเมื่อกี้เสือเสือกระพริบตาได้ปะพี่ตะวัน พี่ตะวัน เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เอ๊ะ นี่ฟ้าใสอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ ผีเสื้อสีสวยเต็มไปหมดเลย มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ <laughs> มาเล่นกัน ด้วยมนต์แห่งกระต่าย <laughs> แปลงร่างชเวบแทนแทน
อืม อืม เจ้ากระต่ายแปลกหน้า กล้าดียังไงมาแกล้งพวกเรา
ทำไมแกล้งไม่ได้หรอคะ
เพราะข้าคือผีเสื้อวิบวับผู้ดูแลประตูมิติของป่าแห่งนี้ ไหนเอาพาสปอร์ตมาดูสิ
พาสปอร์ตอะไร ฟ้าใสไม่มี ฟ้าใสอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ถ้าไม่มีพาสปอร์ต ข้าจะส่งเจ้ากลับออกไปเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้อเล่นนะ อ่ะ นี่ พาสปอร์ต
นี่เป็นพาสปอร์ตของแขกพิเศษนี่ ทำไมไม่บอกข้าแต่แรก ข้าจะได้ต้อนรับให้ดีกว่านี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณผีเสื้อวิบวับ ว่าแต่ที่นี่คือที่ไหนหรอคะ
ที่นี่คือ นครป่าหลากลาย หลายชีวิต แหล่งรวมพืชพันธุ์อันหลากหลาย และสิ่งมีชีวิตมากมาย แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน
ฮะ นครป่าหลากลาย หลายชีวิต
ตามข้ามาสิ เลยมาเลย
ไปกันไปกัน โอ้ หึ อะ มีเสืออยู่ทางนั้นด้วย
ใช่แล้ว คงกำลังไปดูเสือขัตติยะปีนต้นไม้นั่นแหละ
คุณเสือขัตติยะนี่ชอบปีนต้นไม้หรอคะ
เสือขัตติยะมีฉายาว่าขัตติยะผู้ทำลายสถิติทุกอย่างในป่า ไม่ว่าจะต้นไม้เตี้ยๆไปจนถึงต้นไม้สูงชะลูด เสือขัตติยะปีนมาเกือบหมดทุกต้นในป่านี้แล้ว
โห เก่งจังเลย
เหลือต้นสุดท้ายนี้นี่แหละที่ปีนยากที่สุด
เฮ้ยต้องทำให้ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอเหอะนาเจ้าปีนมาหลายวันแล้วนะไม่เห็นขึ้นไปถึงยอดไม้ได้สักที
ยอมแพ้เหอะ ตัวหนักแล้วยังจะปีนไปที่สูงอีก
ข้าไม่ล้มเลิกความตั้งใจง่ายๆหรอกจนกว่าจะทำสำเร็จ เฮ้ยฮึบเฮ้ยฮึบฮึบเฮ้ย เฮ้ยฮึบโอ้ย ตัวหนักแล้วยังไม่เจียมเป็นไงล่ะร่วงเลย <laughs> ข้าต้องทำได้ เฮ้ยสำเร็จแล้วเฮ้ยทำได้จริงๆด้วย
โห
เย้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 คุณเสือทำได้แล้วเก่งที่สุดเลย
เพราะเสือขัตติยะมีความเพียรพยายามและความอดทนไงล่ะถึงทำได้สำเร็จนี่คือหนึ่งในคุณสมบัติของเด็กดีเลยนะเอ๊ะ หมดเวลาแล้วเจ้าต้องรีบกลับเดี๋ยวนี้ฟ้าใส ถึงแล้วรีบกลับไปซะฮึบ
หาย เฮ้ยเฮ้ยหายอุ๊ย โอ้ย เอ๊ะนี่เรากลับมาที่หอศิลป์แล้วเหรอ ตรงนี้มีคำเขียนไว้ด้วยขัตติยะแม้ว่าตัวหนักก็ยังอดทนพยายามปีนต้นไม้ อ่ารู้แล้วที่คุณเสือขัตติยะต้องปีนต้นไม้ทุกต้นก็เพราะอยากทำให้เห็นว่าไม่มีอุปสรรคไหนที่ความอดทนพยายามจะเอาชนะไม่ได้นั่นเอง ฟ้าใสเข้าใจแล้วฟ้าใสเข้าใจแล้ว
องค์ Sirisinlapin นำศิลป์สู่ทุกชีวิตสร้างประโยชน์สุขเพื่อปวงประชา